เรื่องผีในบ้านร้าง ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีบ้านหลังเก่าที่ถูกทิ้งร้างมานาน ทุกคนในหมู่บ้านเล่าขานกันว่าบ้านหลังนี้มีผีสิง เมื่อหลายปีก่อนครอบครัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ที่นั่นได้ประสบอุบัติเหตุไฟไหม้ยามดึก ทุกคนในบ้านเสียชีวิตยกเว้นลูกสาวคนเดียวที่หายตัวไปอย่างลึกลับ มีข่าวลือว่าเธอยังคงอยู่ในบ้านนั้น และเฝ้ารอคอยใครสักคนที่จะมาปลุกวิญญาณของเธอ แม้ว่าจะมีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ แต่วัยรุ่นหลายคนในหมู่บ้านกลับรู้สึกท้าทายและอยากลองเข้าไปสำรวจดู กลุ่มของต้นพิมพ์และอามตัดสินใจว่าจะเข้าไปในบ้านร้างในคืนหนึ่ง ซึ่งเป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวงแสงจันทร์สาดส่องให้บ้านเก่าดูยิ่งน่ากลัวกว่าเดิม ต้นพูดแน่ใจนะว่าพวกเราจะเข้าไปจริงๆ ฉันได้ยินว่าบางคนที่เข้าไปในบ้านนี้ไม่เคยกลับมาเลย พิมพ์ยิ้มกล้ากล้ากลัวกลัวพูดก็แค่เรื่องเล่าคนชอบพูดให้มันน่ากลัวไปเองนะฉันไม่เชื่อหรอก อามมองไปรอบๆบ้านร้าง พูดถ้ามีอะไรแปลกๆฉันจะเป็นคนแรกที่วิ่งออกมาเลยนะบอกไว้ก่อน ทั้งสามคนเดินเข้าไปที่หน้าบ้าน ประตูไม้มันเริ่มผุพัง แต่ก็ยังพอเปิดได้ ต้นดึงประตูเปิดช้าๆเสียงเอียดอาดดังขึ้นอย่างน่ากลัว พิมพ์พูดเงียบไปหมดเลยไม่เห็นมีอะไร พวกเขาเริ่มเดินสำรวจภายในบ้าน ข้างในมีแค่เฟอร์นิเจอร์เก่าผุพังฝุ่นหนา และใยแมงมุมที่คลุมทั่วทุกมุมบ้าน อามพูดเฮ้พวกเธอได้ยินอะไรไหม เหมือนมีเสียงเคลื่อนไหวอยู่ข้างบน เสียงเหมือนบางอย่างเคลื่อนที่อยู่ชั้นบนของบ้านดังขึ้นช้าๆคล้ายกับเสียงคนเดินลากเท้าบนพื้นไม้ ทั้งสามคนมองหน้ากันด้วยความระแวง ต้นเสียงสั่นพูดเราไปดูไหม หรือว่ารีบกลับกันดีกว่า พิมพ์กลั้นใจพูดพวกเราอุตส่าห์มาถึงนี่แล้วลองไปดูสิ ทั้งสามคนเดินขึ้นบันไดไปช้าๆ เสียงฝีเท้าดังกึกก้องในความเงียบเมื่อมาถึงชั้นบน พวกเขาพบกับห้องหนึ่งที่ประตูปิดอยู่พิมพ์เดินไปเปิดประตู แต่เมื่อมือของเธอสัมผัสที่ลูกบิดประตูเปิดออกเองช้าๆ ในห้องนั้นมืดสนิทมีเพียงแสงจันทร์ที่ลอดเข้ามาผ่านหน้าต่างบานหนึ่ง เงาของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างหน้าต่าง ผมของเธอยาวและซุ่มหน้าไว้ ท่าทางเหมือนกำลังรอคอยอะไรบางอย่าง พิมพ์เสียงเบา พูด ใครหน้า เธอเป็นใคร เด็กหญิงไม่ตอบแต่เริ่มร้องเพลงเบาๆ เสียงเย็นเยือกสะท้อนในความเงียบทันใดนั้นเธอค่อยๆ หันหน้ามาช้าๆดวงตาของเธอว่างเปล่า และเต็มไปด้วยความโกรธ ผีเด็กหญิง พูด พวกเจ้าเข้ามาทำไมในบ้านของฉัน พวกเจ้ากล้ารุกล้ำที่นี่เหรอ ต้นและอามรีบถอยหลังด้วยความตกใจ แต่พิมพ์ยังคงยืนนิ่งเธอรู้สึกถึงความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย พิมพ์เสียงสั่นพูดเราแค่เข้ามาดูเฉยๆพวกเราไม่ได้ต้องการทำอะไร ผีเด็กหญิงยิ้มเย็นชาพูดพวกเจ้าจะต้องอยู่ที่นี่กับฉันตลอดไปเหมือนที่ฉันต้องอยู่ที่นี่คนเดียวตลอดกาล ทันใดนั้นประตูห้องปิดลงเอง เสียงดังสนั่นไปทั่วบ้าน ทั้งสามคนพยายามหนีแต่ไม่สามารถเปิดประตูได้ เสียงหัวเราะเย็นเยียบของผีเด็กหญิงดังก้องในห้อง ทั้งสามคนมองไปทางเธออีกครั้งแต่เธอหายไปแล้ว เหลือเพียงเสียงกระซิบแผ่ว ฮ่าฮ่า ผีเด็กหญิงเสียงแผ่วพูดพวกเจ้าจะไม่มีวันออกไปจากที่นี่ ทั้งสามคนพยายามเคาะประตูและกรีดร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครได้ยินพวกเขา ในที่สุดประตูเปิดออกเองอีกครั้ง ทั้งสามคนวิ่งหนีออกมาจากบ้านร้างโดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย พวกเขารู้ว่าพวกเขารอดมาได้แต่ก็ไม่รู้ว่าวิญญาณของเด็กหญิงคนนั้นจะยังคอยเฝ้าบ้านร้างอยู่หรือไม่ หลังจากที่ต้นพิมพ์และอามีออกมาจากบ้านร้าง พวกเขาวิ่งไปจนถึงหน้าหมู่บ้านโดยไม่มีใครพูดอะไรสักคำทั้งสามคนหอบหายใจด้วยความเหนื่อยล้า แต่ที่เด่นชัดกว่านั้นคือความกลัวที่ยังคงหลอกหลอนพวกเขา ต้นหอบหายใจพูดนี่มันเกิดอะไรขึ้นผีจริงๆเหรอ พิมพ์เสียงสั่นพูดฉันไม่รู้ฉันแค่รู้สึกว่ามันจริงมาก เด็กผู้หญิงคนนั้นเธอดูเศร้ามาก อามตัวสั่นพูดพวกเรารอดมาได้ยังไงฉันคิดว่าเราจะไม่ออกมาจากที่นั่นแล้วซะอีก ทั้งสามคนยังคงยืนอยู่ที่เดิมโดยไม่พูดอะไรอีกสักพัก พวกเขาต่างตกอยู่ในความคิดของตัวเอง ต้นรู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับการที่พวกเขาออกมาจากบ้านร้างได้ เพราะในตอนนั้นพวกเขาไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ประตูมันเปิดเอง ต้นพูดช้าๆพูดคิดดีๆนะพวกเธอทำไมประตูถึงเปิดออกเองพวกเราพยายามเปิดมันเท่าไหร่ก็ไม่ออกแต่จู่ๆมันก็เปิด พิมพ์มองหน้าเพื่อนๆพูดใช่มันเหมือนกับมีบางอย่างต้องการให้เราหนีไป แต่แล้วเธอหลักเด็กผู้หญิงคนนั้นเธอต้องการอะไรจากเรา อามหน้าซีดพูดเธออาจแค่ต้องการใครสักคนที่จะฟังเรื่องราวของเธอเธอดูเศร้ามากเหมือนถูกทิ้งไว้ตามลำพัง หลังจากการหนีรอดมาอย่างปาฏิหาริย์ พวกเขาตัดสินใจไม่พูดถึงเหตุการณ์ในบ้านร้างอีกต่อไป แต่พิมพ์ยังคงรู้สึกไม่สบายใจอยู่ลึกๆเธอไม่สามารถลืมหน้าของเด็กผู้หญิงคนนั้นได้ สายตาอันเต็มไปด้วยความเศร้าและความโกรธยังคงติดตาเธอทุกครั้งที่เธอหลับตา คืนต่อมาพิมพ์ฝันถึงเด็กผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง ในฝันเธอเห็นเด็กผู้หญิงนั่งอยู่ที่หน้าต่างเดิม มองออกไปยังความมืดภายนอก เธอร้องไห้และเรียกชื่อของใครบางคนซ้ำฮ่าฮ่า ผีเด็กหญิงเสียงสะอื้นพูดแม่พ่อทำไมถึงทิ้งฉันไว้คนเดียวทำไมไม่กลับมาหาฉัน พิมพ์สะดุ้งตื่นจากฝันด้วยเหงื่อท่วมตัว เธอรู้สึกว่าผีเด็กผู้หญิงยังคงอยู่ในบ้านหลังนั้น รอคอยอะไรบางอย่างหรือใครบางคนที่จะมาช่วยปลดปล่อยวิญญาณของเธอ พิมพ์ตัดสินใจว่าเธอไม่สามารถปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปได้ เธอต้องการรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของเด็กผู้หญิงคนนั้นจริงๆ เช้าวันต่อมาพิมพ์ไปหาต้นและอาม พิมพ์พูดจริงจังพูดพวกเราต้องกลับไปที่บ้านร้างอีกครั้ง ฉันรู้ว่าเธอต้องการความช่วยเหลือเราต้องหาทางช่วยเธอ ต้นตาโต้พูดอะไรนะพิมพ์ เธอจะบ้าหรือเปล่าพวกเราหนีมาได้แล้วนะ เธอจะกลับไปอีกทำไม อามหัวเสียพูดพิมพ์เราไม่ควรยุ่งกับเรื่องพวกนี้แล้วถ้าเธอทำต่อไป มันอาจจะแย่กว่าเดิม แต่พิมพ์ไม่ยอมแพ้ เธอเชื่อมั่นว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นต้องการปลดปล่อยจากความทุกข์ทรมาน พิมพ์แน่วแน่พูดถ้าเธอสองคนไม่ช่วย ฉันจะไปคนเดียวฉันแค่รู้สึกว่าถ้าเราไม่ทำอะไร เด็กคนนั้นจะยังคงติดอยู่ในบ้านหลังนั้นตลอดไป ในที่สุดต้นและอามก็ยอมตามพิมพ์ไป พวกเขากลับมาที่บ้านร้างในคืนต่อมา พิมพ์นำดอกไม้และธูปมาเพื่อทำพิธีขอขมาต่อวิญญาณ พวกเขาเดินเข้าไปในบ้านอีกครั้ง และทุกอย่างก็เงียบสงบเหมือนครั้งแรกที่พวกเขามา เมื่อทั้งสามคนเดินไปถึงชั้นบนพิมพ์จุดธูปแล้ววางไว้กลางห้อง พิมพ์พูดกับวิญญาณเด็กผู้หญิง พูด ฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นใครแต่ฉันรู้ว่าเธอทุกข์ทรมาน ถ้าเธอยังอยู่ที่นี่เรามาขอขมา ขอให้เธอไปสู่สุคติอย่าได้มีความโกรธแค้น หรือความเศร้าอีกต่อไป ลมพัดเข้ามาในห้องอย่างรุนแรง ธูปที่พิมพ์จุดอยู่ดับลงกระทันหัน เงาเด็กผู้หญิงปรากฏขึ้นตรงหน้าพวกเขาอีกครั้ง หลังจากนั้น เงาของเด็กผู้หญิงก็ค่อยๆหายไปในแสงจันทร์ พวกเขารู้สึกได้ว่าเธอได้รับการปลดปล่อยแล้ว บ้านร้างที่เคยเป็นสถานที่น่ากลัวกลับดูสงบขึ้น พวกเขารู้ว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นได้ไปสู่สุคติแล้ว ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา บ้านร้างหลังนั้นก็ไม่มีเรื่องเล่าหรือข่าวลือเกี่ยวกับผีอีกเลย